สวัสดีค่ะเดียชุมนียาสัญญาชีเบสมเบหอจานาชิมัง ทินสงกาทินทินฮาลีหอทางทางนิ่งเลยจอดทิ้งหกองศายี่สิบแปดกุมภาพันธ์ยี่สิบแปดสิงหาคมสองร้อยห้าสิบห้า
สวัสดีค่ะ พบกับรายการ หกสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์ต่อจากเมื่อวานนี้ค่ะ
ขอย้ำอีกนะคะว่ารายการ หกสิบ พรรษา มหาวชิราลงกรณ์นี้จะออกอากาศทุกวันจนถึงวันพระราชพิธี มหามงคลเฉลิมพระชนมพรรษา ห้ารอบ ยี่สิบแปด กรกฎาคมศกนี้ค่ะ และตอนนี้เชิญชมสารคดีเฉลิมพระเกียรติได้แล้วค่ะ
เมื่อสมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร ทรงสำเร็จการศึกษาวิชาการทหารจากประเทศออสเตรเลียแล้ว พระองค์ทรงเข้ารับราชการครั้งแรกในวันที่ เก้า มกราคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม ในตำแหน่งนายทหารประจำกรมข่าวทหารบก กระทรวงกลาโหม ต่อมาในวันที่ หก ตุลาคม พุทธศักราช สองพันห้าร ร้อยยี่สิบเอ็ด ทรงดำรงตำแหน่ง ผู้บังคับกองพันทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ กรมทหารราบที่หนึ่งมหาดเล็กรักษาพระองค์ ต่อมา ทรงดำรงตำแหน่งผู้บังคับกรมทหารมหาดเล็กรักษาพระองค์ แล้วเลื่อนขึ้นเป็นผู้บัญชาการมหาดเล็กราชวัลลภรักษาพระองค์ และต่อมา ทรงดำรงตำแหน่ง ผู้บัญชาการหน่วยบัญชาการถวายความปลอดภัยรักษาพระองค์ สำนักผู้บัญชาการทหารสูงสุด ปัจจุบัน ทรงได้รับพระราชทานพระยศทางทหาร เป็นพลเอก พลเรือเอก และ พลอากาศเอก
คราวนี้มาถึงเวลาของราชาศัพท์แล้วนะคะ เมื่อเราจะส่งจดหมายเข้าไปในวัง ถวายแด่สมเด็จพระบรมโอรสาธิราช สยามกุฎราชกุมาร เราจะขึ้นต้นจดหมายว่าอย่างไรคะ
ค่ะ เราจะต้องเขียนคำขึ้นต้นว่า ขอพระราชทานกราบบังคมทูลสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงทราบฝ่าละอองพระบาทค่ะ
แล้วในการที่จะลงท้ายจดหมายจะเขียนว่าอย่างไรคะ
คำลงท้ายก็คือ ควรไม่ควรแล้วแต่จะทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมข้าพระพุทธเจ้าแล้วก็ลงชื่อนะคะรวมทั้งพิมพ์ชื่อเต็มและตำแหน่งของผู้เขียนด้วยค่ะถ้ามีนะคะ
สำหรับวันนี้เราขอลาไปก่อน พบกันใหม่พรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
กลับมาที่เราก็จะที่ทำที่เจ็ดสวัสดีค่ะ。